น็อต วิศรุต โพสต์รูปคู่น้องเกล เอ็นดูแคปชั่น แฝดพ่อที่แท้ทรู โดยล่าสุดพ่อน็อตได้โพสต์ภาพโมเมนต์สุดอบอุ่นกับครอบครัว ซึ่งเปิดภาพมาพ่อน็อตก็ได้โพสต์รูปคู่กับน้องเกล พร้อมกับแคปชั่นว่า แฝดพ่อที่แท้ทรู ต่อมาด้วยภาพพร้อมหน้าแม่ชมและลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ เรียกว่าโพสต์นี้ทำเอาถูกใจแฟนๆเหลือเกิน พ่อน็อตกับลูกสาวตัวน้อย และสมาชิกบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์ทุกคนน่ารักมาก ส่วนแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ก็มีทั้งบอกว่าน้องเกลเหมือนพ่อน็อตและทั้งแม่ชม เช่น เอาจริงหน้าเหมือนกันทั้งบ้านเลยค่ะ ครอบครัวพี่น้องหน้าเด็กกันทั้งบ้าน เหมือนพ่อทุกคนเลยน่ารักมากๆเลยค่ะ ติดตามทั้งครอบครัวดูน้องๆแล้วมีความสุขมีรอยยิ้มเลย รักครอบครัวนี้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ